น้ำตาลครับ ให้ถ่ายมึงกับกูไม่ต้องถ่ายหรอกมั้งไอ้เหี้ย ครับตอนนี้ก็งานจะเริ่มแล้วนะครับทุกคนคนโคตรเยอะเลยนะครับโอเค นี่ครับสีแต่ละสีนะน้องๆ เกมนี้ทุกคนคือเกมเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ อะไรที่มันกินหางวะ เออเหมือนงูกินหางอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นจะเป็นฉุบงูกินหาง แต่ไหมดูอ่ะ ก็จะยาวไปเรื่อยๆนะยาวไปเรื่อยๆ
ได้สองแต้มก่อนชนะ
เออได้2แต้มก่อนชนะแล้วก็จะโดนยึดหางทั้งหมด เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ห่างยาวมากทุกคนนี่ห่างยาวมาก
ต้องเน้นต่อเราไม่เน้นเล่น
ยังไงครับยังไงครับ
เฮ้ย มา ไล่พ่ายไล่พ่าย
อันนี้คือหัวแถวนะทุกคนหัวแถวของสีผมยาวที่สุดตอนนี้นะทุกคน เอา สีส้ม มาแล้ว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  เฮ้ย กี่ดอกกี่ดอกสามดอกสามดอก1 0 1 0 0 1 1 1 1ไอ้2 0ไอ้2 1หมดแล้วยังหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอ่ะ
สามเท่าไหร่ สามดอก2 1แพ้ไปต่อ ไป ไปต่อ สีฟ้าไปต่อสีฟ้าไปต่อไปหาคู่แข่งต่อ เอาไปไปไปน้องๆไปน้องๆไป เอ้ยเอาเร็ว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  ต่อไปสีอะไร น้ำตาลโอ้แพ้เราแพ้โอ้ สามดอกชนะใครครบสามดอกชนะ ยิง
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ให้เขาเอาเองให้เขาเอง
1 2 3ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เฮ้ย1 0
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
1 1
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อีกดอกอีกดอกอีกดอกเดียวอีกดอกเดียว ครบสามครบสาม
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชบไอ้เอ้2 2 2 2เดี๋ยว นับกันเองเลยนับกันเองเลยอันนี้
เออสุกนี้มันแบบโอ้โห สีชมพูจะสูญพันธุ์ไหม
เออ
สีม่วงสีเหลืองมาดูกัน
สีเหลืองกิน3สีนะเว้ย
โอ้โหกดดันมากกดดันมาก
รอแป๊บนึงครับ นายพลต่อยกันอยู่ กำลังต่อยกันอยู่ อ๋อโดนปืนโดนปืน
ยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ชุบชุบ ไปเลยไปเลย หางแดงอยู่ไหนหางแดงอยู่ไหนไม่รู้ เกมหอยระเบิดนะทุกคนคือคนที่เป็นหอยคือจับเป็นวงกลมส่วนคนที่เป็นคนที่เป็นฝาคือคนที่จับคนที่เป็นหอยคนที่อยู่ตรงกลาง หอยระเบิดกระจายออกไป กระจายออกไปกระจายออกไปอย่ารวมอย่ารวมอย่ารวม อย่ารวมอย่ารวมเฮ้ยน้ำตาลกระจายน้ำตาลกระจาย ม่วงกระจายม่วงกระจายเร็ว
หอยหนึ่ง
ฝาสองหอยหนึ่ง
ไม่มีคู่พี่สีดูเลย ไม่มีคู่เลย
มีคู่ไหม มีคู่ เอ้ยมีโอเครอด ยังไงยังไงเฮ้ยอะไรฝาสองหอยหนึ่ง ฝาสองหอยหนึ่ง เอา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  ไม่รู้เรื่อง รอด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 ยังไงยังไงยังไงถูกเฮ้ย ถูกเอา
คอยดูด้วยได้ไหมคะว่าใคร
ฝาเท่าไหร่เนี่ย เกินยังไงยังไง ยังไงโอ้ยครับ
ดูได้ไหมคะ
ถูกเอา
ใครอะไรเอ่ยสองคนนี้อะไร
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย เดี๋ยวกูเป็น detector ให้ ยังไงยังไงอ๋อไม่ใช่รุ่นพี่ ฮะ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่อะ
ไปเลยลงเลยนะ
2-2
หอยสอง
ฮะ2-2อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรหอยแตกเหรอหอยแตกเหรอ หอยแตกหรือเปล่า เฮ้ยยืนอะไรอะตรงนี้ยืนอะไร ยืนอะไร หอยแตกเหรอหอยแตกเหรอ2-2 2-2 2-2อะไรเนี่ยหอยแตกเหรอ หอยแตกหอยแตก หอย20 ฝา20หอย3
ฝาเท่าไหร่พี่
ฝา20
หอย
หอย3ฝา20ยังไงหอย3นับ1
2 3
4 5 7
9
13 15
อะไร เร็วเร็วเร็ว20เฮ้ยใครคนแรก ใครคนแรก เกิน1 2 3 3คนเกินคนแรกคนไหน4คน1 2 3 4เหาะฝา20 1มึงด้วย มึงเข้าแล้วเมื่อกี้
6 7 8 12
4
16 17 18 19 20คนแรกอยู่ไหน ส่วนเกิน ส่วนเกิน นั่ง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  เอายังไง ยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ
ตาเหรอคะ
โอ้ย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 
พยาบาลคะ
โอ้ยเฮีย ช่วยด้วยครับ ไหนโชว์หน้าหน่อย
พี่เรียนอะไรเปล่า
นี่โดนแล้วเหรอลูก โอ้ยสุดยอด ตัวไรอะ ตัวไรอะ
ก็ไม่ได้ทำให้ใครหมดเลย
ตาโขนไหมเนี่ย
ตัวไรอะ เดี๋ยว ก่อนหน้านี้เรายังรู้จักกันดีๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
หน้าขาวปะไปฉีดผิวมา
อ๋อโบท็อก ขาวโว่เลย
ยาวผมด้วย ฝา7หอย5ฝา7 5ฝา7หอย5ฝา7หอย5
ยังไงยังไงไม่กูไม่เกี่ยวไม่
มาคนเดียวไปเลยไปเลย
เอาเร็วครบยังครบแล้วนั่ง ยังไง
7หอย5
ฝา7หอย5มึงอย่าพึ่ง
โดนลงมาเล่น
ฝาเหาะฝานับดิฝานับให้หน่อยลูก
ฝาที่ไหนไฟฝา
คอกูจะแตกแล้ว
ให้ฝา
เขาอยากโดนอะกูว่า
หมดเลย กี่แล้วเนี่ย
อย่าพึ่งโอ้ย เกิน ตามมาตามมาตามมา เกินไหม หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยเกี่ยวไม่เกี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อยู่นี่ไปเลย
จับมือกันมาจับมือกันมาจับมือกันมา มาทั้งโทษมาทั้งโทษ
มา
มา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 
เยอะนะเนี่ยพี่
ครับ ปั๊บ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 โอ้ย
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้นี่ยังไม่โดนเลย
ของเพื่อนก่อนนะเจโอเคเปล่า
โอ้ยเฮีย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงสนุกไหมพี่พี สนุกไหม
เอาเดินครับแถวขาดครับเดิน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  แถวขาดแล้วครับแถวขาดแล้วเดินเดินเดินเร็วเดินเร็ว เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว กูปิดกล้องได้ไหมเนี่ย ไปครับเดินครับเดิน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  เยี่ยม ตอนนี้เหมือนเกิดความวุ่นวายครับทุกคน เกิดความวุ่นวายครับ อะไรวะทำไมมันวุ่นวายวะ อะไรวะ เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่มี เนี่ยมันจะเอารองเท้าผมไปแล้ว
ล่าสุดแม่งจะรองเท้าสวยกันแล้ว รุ่นนี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ปิดประตูออกก่อนได้ไหม
เฮ้ยเจอกันไม่เจอกันไม่น้องๆเจอกัน นี่ไงกูไปบอกแล้วห้ามล็อกห้องซึ่งมันห้ามล็อกจริงๆเออ
ไอห้องเนี่ยนัวอยู่เลย
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ อ๋อนะ ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง ก็เหมือนไอ้โดมพี่นั่นแหละ ตะลุมโอ้ยล็อกกูบอกว่าอย่าล็อกกูบอกว่าอย่าล็อกห้องไอ้เหี้ยเอออย่าล็อกห้อง
ไม่ได้ล็อกดิผมยังไม่ได้กดเลย
อ๋อ
ไปเอาหนูสีแดงมันตั้งอยู่บนเตียงเว้ย มันนอนทับเนี่ย มันนั่งเงียบมานานมาก
เหี้ยแก๊งผู้ชายแม่งคนวุ่นวายเลย
ไม่พี่กดคือห้ามดึงจากมือใช่ไหม
คือเอามาเป็นอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยพี่ไปหยิบจากสีม่วงคือแม่งวางนิ่งๆเลยกูหยิบออกมาเป็นเดินมา2 3 9อันนั้นคือกูได้แน่ๆ1,000,000%เออและอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาวางบนตัว แล้วเราค่อยๆหลอยมาเนี่ยแล้วเขาบึ๊บหยิบก่อนได้อันนั้นไม่ได้ นอกจากจะแบบแม่งหลับแล้วมึงค่อยๆลูดออกมา เออถ้าแม่งหลับแล้วมึงลูดออกมารู้เรื่องเลยอันนั้น
แต่เพื่อนผมบอกว่าถ้าปั้มแล้วให้ปล่อยมือแล้วให้แม่งดึงออกมาเลยได้ไหมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ไม่ ต้องขนาดนั้นเลย
ไม่เอาแรงไปใจเย็น
มึงยอมข้ามเส้นเลยเหรอ
แรงไปแรงไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออใจเย็นใจเย็นอ๋อเพราะฉะนั้นเอาออกไปแล้วแล้วคำใบ้อยู่ไหนล่ะ
เกมันแน่เลยถูกมันนี่ ถอดให้เลยเอาเปล่า ไอ้เหี้ยโก้วันนี้มันต้องมีคนได้กันแน่ๆ
ขออนุญาตลีฟกลุ่มครับ กิจกรรมวันที่1ครับทุกคนรอนกลางคืนนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตนะทุกคนขนาดย่อม
วันนี้เรามี นี่นะคะใครอยากออกก็เข้าหา
ยมไม่ยม
สีเหลืองฝั่งนี้เลย
ยมนะวันนี้ยมหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้ เฮฮาปาร์ตี้แต่ธงต้องดู ธงยังต้องดูอยู่ เนี่ยธงเรายังไม่โดนหลอยไปนะทุกคน เยี่ยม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 
เดี๋ยวเราจะมีการประกวด
ตอนนี้ข้างในนะทุกคนเป็นการแสดงนะทุกคนนี่ข้างในที่มืดๆนะตรงลานไม้นั่นเองเป็นการแสดงก็ใช้คำว่า ไปดูเอาปีก่อนๆเนาะไม่ spoil มากใครที่อยากรู้เนี่ยต้องมาเป็นนักศึกษาสถาปัตย์นั่นเองนะ แค่นั้นเลย โอเคนะตอนนี้ทุกคนครับข้างในคือมืดมากๆโอ้โหเสียงดังมาก เจอกันครับทุกคน